เอาแต่ข้างในมันนะทุกคน เปลือกนี่คือไม่เอาเลยนะ นี่ปอกมาตั้งนานได้แค่นี้แหละ มะรุมสดจากต้นนะคะ แต่ไม่เอาแบบเปลือกมันนะ แต่จะเอาแต่ข้างใน กินง่าย <laughs> แกงมะรุมใส่ปลาทู แกงแบบอีสานบ้านๆนะคะ นี่จ้า หอมหอมน้ำปลาร้าค่ะ สวัสดีจ้าพี่น้องป่องป่านี่ วันนี้จะพามาแกงมะรุมนี่ไตปอกเอาไว้แล้วนะทุกคน มะรุมมีประโยชน์มากมายนะคะปลาทูนะคะ มีปลาทูแล้วก็มีมะขามเปียกนะคะ จะแกงแบบอีสานอีสานนะคะ มีผักก็จะมีใบแมงลักกับต้นหอมนะคะ มีเครื่องแกง เครื่องแกงแต่ก็โขลกเอาไว้พอหยาบๆนะ มีหอมแดงแล้วก็พริกแล้วก็ตะไคร้นะคะ โอ้ยแมลงวันมา ไปเดี๋ยวเราไปแกงกันเลย นี่จ้า เราก็ใส่น้ำนิดๆก่อนนะ เดี๋ยวจะคั่วพริกให้หอมแกงแบบอีสานอีสานนะคะ ถ้าคนไทยเขาจะแกงส้มนะ แต่เราจะเราจะทำแบบอีสานอีสานบ้านๆนะคะ แต่แกงประจำอ่ะ แต่มาบ้านแต่ต้องแกงประจำ สูตรใครสูตรมันนะคะ ใครกินแบบไหนก็ปรุงรสตามใจชอบนะคะ ใส่มะรุมนะคะ มะรุมลงไป มะรุมมีประโยชน์มากมายนะคะ มีประโยชน์มากมายก่ายกอง อันนี้คือเก็บจากต้นเลยนะคะ หน้าบ้านนะคะ อืม แต่ก็จะมาปอกเอาแต่แกนข้างในนะ กินง่ายดี เราไม่ต้องมานั่งกินยากๆเนาะ แกะแบบนี้เรากินได้ทั้งหมดเลย เดี๋ยวจะใส่ปลาทีหลังนะ ปลาทูมันสุกง่ายนะ มันไม่ ไม่เหมือน นี่จ้า ก็จะใส่น้ำลงไป น้ำไม่ต้องเยอะมากนะ น้ำนิดๆ เดือดแล้วจ้า เดือดแล้วใส่น้ำมะขามเปียก มะขามเปียกแบบ มันจะเป็นสีดำนิดนึงนะคะ ปลาจ้า ปลาทู หั่นเรียบร้อย ตัดหัวทิ้งด้วยไม่เอาหัว กินยาก อือหือ หอมมากทุกคน ดอกก็กินได้นะมะรุม ดอกก็อร่อย ยอดก็อร่อย ลวกจิ้มน้ำพริก เราก็ไม่ต้องคนมันนะ เดี๋ยวมันเหม็นคาวนะทุกคน ให้ปลาสุกก่อนแล้วค่อยคน แล้วก็มาปรุงรสกันจ้า ขาดไม่ได้นะ น้ำปลาร้าลงไป แบบนี้นะคะ นี่ ปรุงรสตามใจชอบเลยเด้อ ตามปากตามใจของตัวเองนั่นแหละ ผงนัวจ้า กะเอาเลย แกงแบบอีสานดั้งเดิมนี่ไม่ต้องอะไรมากมายนะทุกคน เกลือเล็กน้อยใส่ลงไป หอม อื้อหือ หอมมาก ทำอาหารง่ายๆจ้า ขั้นตอนสุดท้ายเราให้ปลามสุกเราก็ใส่ใบแมงลักกับต้นหอมลงไปก็เป็นอัน จบนะคะ แกงมะรุมบ้านๆ มะรุมมีประโยชน์มากมายนะคะ นี่ แกงเป็นหม้อก็กินหมดนะเนี่ย แกงเสร็จเดี๋ยวตัก แบ่งไปใส่บาตรพรุ่งนี้ด้วยนะคะ เดี๋ยวก็กลับกรุงเทพแล้วทุกคน ไปสู้ชีวิตต่อ ทำงานต่อ ปลาสุกเดี๋ยวเราก็ ชิมรสชาติก่อน ปลาสุกหรือยัง น่าจะสุกแล้วแหละปลาทูเนาะมันไม่มันไม่สุกยาก หอมหอมพี่น้อง หอมมากมาย ชิมก่อน อืม อร่อย แซ่บ ปลามะรุมก็สุกแล้วนะคะ สุดท้ายเราก็ใส่ ใบแมงลักลงไป หอมๆ นี่จ้า อืม เป็นอันเสร็จสิ้นนะจ๊ะทุกคน นี่ มาเด้อบัดนี้เด้อ ทำอาหารง่ายๆจ้า ใครๆก็ทำได้จ้า ไปแล้วนะ บ๊ายบาย ฝากชมคลิปด้วยเด้อ สวัสดีจ้า